จีซู BLACKPINK คว้าตำแหน่งผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ประจำปี 2024 ครองความสวย 3 ปีซ้อน สิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับผลโหวตผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก จัดโดยนิตยสารนูเบียจากอังกฤษ ซึ่งก็ได้มีเหล่าคนดัง และเซเลบริตี้หญิงอยู่ใน list มากกว่า 40 คนจากทั่วทุกมุมโลก โดยสามารถรวบรวมคะแนนได้มากกว่า 900,000 โหวตจากผู้คนกว่า 126 ประเทศ หลังจากเปิดให้โหวตมามากกว่า 5 เดือน หญิงผู้คว้าอันดับหนึ่งได้แก่คิมจีซู ที่นำด้วยคะแนน 300,000 โหวตรับตำแหน่งผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ประจำปี 2024 ไปครอง เพราะจีซูขึ้นชื่อเรื่องความสวย และมีใบหน้าที่ perfect ซูมใกล้ๆแค่ไหนก็ไม่ตายกล้อง แถมยังเป็นไวรัลเพราะความสวยบ่อยมาก ส่วนอันดับที่ 2 ตกเป็นของโจจูวีมักเน่ของวง TWICE เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังจากเกาหลีใต้ ซึ่งจูวีเป็นอีกหนึ่งสาวที่ฉายแววความสวยมาตั้งแต่ยังเด็ก จนถูกยกให้เป็นหนึ่งใน visual แห่งวงการเคป๊อป ส่วนอันดับที่ 3 เป็นของลิซ่าลลิสามโนบาลสาวไทยที่ดังไกลระดับโลก ติดอันดับตามจีซู เพื่อนร่วมวงมาติดๆซึ่งสาวลิซ่าเป็นหนึ่งในคนดัง ที่มีเครื่องหน้าและหุ่นสุดเป๊ะ ด้วยดวงตากลมโต ปากอวบอิ่ม ใบหน้าเล็ก และขาเรียวยาว เรียกได้ว่าสัดส่วนทองคำสุดๆ อย่างไรก็ตาม ทางนิตยสารนูเบียแมกกาซีนได้ติดต่อไปยัง YG Entertainment ต้นสังกัดของจีซู เพื่อมอบประกาศเกียรติบัตรให้กับเธออย่างเป็นทางการ ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติประวัติครั้งสำคัญ ที่แสดงให้เห็นว่าจีซูสามารถคว้าตำแหน่งผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ได้ต่อเนื่องถึง 3 ปีซ้อน สำหรับจีซู เกิดและเติบโตที่เมืองกังนัม ประเทศเกาหลีใต้ เธอเริ่มสนใจงานดนตรีตั้งแต่เด็กๆ และฝึกฝนการร้องและการเต้นตั้งแต่อายุ 10 ขวบ ในปี 2011 จีซูผ่านการออดิชั่นของค่าย YG Entertainment ในปี 2011 จีซูผ่านการออดิชั่นของค่าย YG Entertainment และเริ่มฝึกเป็นศิลปินฝึกหัดเป็นเวลา 5 ปี จนในที่สุดในปี 2016 จีซูก็ได้เปิดตัวในฐานะสมาชิกของวง BLACKPINK ร่วมกับโรเซ่ เจนนี่ และลิซ่า โดยตอนแรก YG เล็งให้เธอไปเป็นนักแสดงมากกว่าเป็นไอดอล แต่จีซูบอกว่าเธออยากเป็นไอดอลมากกว่า เธอชอบการร้องและการเต้น และเธอคิดว่าเธอสามารถแสดงความสามารถของเธอได้อย่างเต็มที่ในฐานะไอดอล แม้ว่าการเป็นไอดอลจะต้องฝึกหนักใช้เวลายาวนานมาก ก็ยังคงอยู่บนความเสี่ยงที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะได้รับเลือกให้เดบิวต์เป็นศิลปินหรือไม่ อย่างไรก็ตาม สุดท้ายด้วยความพยายามของจีซู จึงทำให้เธอได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ร่วมกับเด็กฝึกตัวเต็งในค่ายในนาม BLACKPINK แม้ว่าจีซูจะสวยเหมือนนักแสดง แต่ด้วยความโดดเด่นของจีซูที่ไม่ได้มีดีแค่เรื่องหน้าตา แต่เธอยังเป็นที่รู้จักในด้านของความน่ารัก ความสดใส และความเป็นกันเองของเธอที่มีต่อแฟนคลับและคนทั่วไป นอกจากนี้เธอยังเล่าถึงความฝันในวัยเด็กว่าเธออยากเป็นโน่นเป็นนี่มากมาย แต่ฝันของเธอก็ล่มลง เพราะเธอไม่เก่งพอ ทั้งจิตรกร หมอ นักกีฬาบาสเกตบอล ตอนที่เธอพูดคุยกับแฟนๆ ก็ตอบคำถามแฟนๆ อย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่มีการปรุงแต่งคำพูดให้สวยหรูแต่อย่างใด เพราะแบบนี้แฟนๆ และคนรอบข้างที่ได้รู้จักเธอ ต่างก็ตกหลุมรัก จนกลายเป็นคนที่มีเพื่อนเต็มวงการ แม้ว่าเธอจะเป็นคนที่ introvert ก็ตาม